ดีเช้าวันใหม่ อยู่ในรถเหมือนเดิม ดูท้องฟ้าจ้าพี่น้องค่ะ อันนี้หกโมงสี่สิบแล้วนะเกอรถส่งของพี่น้องเหนื่อยนั่งรถ พัก พักรีสอร์ทหนึ่งคืนแล้ว เดินทางต่อเชียงใหม่จ้า อันนี้หนาวเลยพี่น้อง อีสานบ่ได้หนาวเด้อ อันนี้อากาศเย็น สิบกว่าองศา อีสานนี่โอ้ ร้อนมาก
อากาศหนาวนิดหนึ่ง
อันทางนี้เขาเจ้าฝนดีดีพี่น้องจ๋า เขาเจ้าเฮ็ดนาอีกรอบแล้วจ้ะ เป็นหยังว่าซั้น เพราะว่า อ่า มาจอดซื้อบักขามเนาะค่ะเนาะ นี่ ซื้อบักขามนี่ค่ะ แพงแพงพี่น้อง ลูก
เท่าไหร่
ลูกไม่สวยเท่าไหร่โลร้อยห้าสิบจ้ะ สีงามๆร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยกว่าพี่น้องจ้ะ อันนี้ว่าว่าเอาบ่งามปานใดเด้ค่ะ เพิ่นว่าฝนตกพี่น้องมันจะ มันจะ ขามมัน มัน มันเนื้อมันก็จะแบบ เขาเอิ้นจั่งใดมัน มัน มันจะสุกแล้วเนาะจ้ะ ฝนตกใส่มันก็จะขึ้น ขึ้นราเนาะจ้ะ มันก็เกษตรกรแล้วจ้ะเนาะ บักขามเพชรบูรณ์ <coughs> เพิ่นจอดซื้อเพิ่นซื้อสะตอนำ สะตอ อยู่หลังรถนี่พี่น้องค่ะ อยู่หลังเบาะหลังนี่ล่ะ ในกล่องโฟม มันก็ ก็ถูกค่ะสะตอ เพราะว่าแถวบ้านติ๋มห้า ห้าฝักร้อยหนึ่ง อันนี้หลายฝักอยู่จ้ะ แปดสิบบาท ชอบกิน กินกับน้ำพริก กะปิพี่น้องแซ่บ ผัดใส่กุ้ง ผัดใส่หมูแซ่บ มักแบบ อีสาน อีสาน อีสานเหนือ <chuckles> มักกินสะตอ ชอบกิน นี่ค่ะ ท้องฟ้าขอบคุณนะคะ ถ้านั่งรถจ้ะ เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องค่ะ ในเดือนธันวา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ ชีวิตคือการเดินทางติ๋มเอ้ย อ๋อ อ้อย เนี่ยค่ะเพิ่นจะไม่เฮ็ดเป็นร้านค้าข้างถนนเนี่ยพี่น้องคะนี่ มีพวกแตงโม มีพวกนี่ล่ะค่ะ เมลอนพวกนี่ล่ะค่ะ นี่ไอ เอ่อพิษณุโลกขึ้นมาอุตรดิตถ์แล้วเด้อจ้ะ อุตรดิตถ์ เอ่อแพร่ชัยนาทนะพี่น้องค่ะ หรือว่าเด่นชัยเนี่ยว่าพี่น้อง ปีที่แล้วบ่ได้มีร้านค้าจั่งซี้เด้จ้ะพี่น้องค่ะ
ร้านปิด
ร้านปิดยะ ขายเอ่อเลมอน แอนแตงโม
อืม
ลงข้างทางไล่ตาก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ บรรยากาศดีคักอยู่พี่น้องเบิ่ง ท้องฟ้าเหมือนฝนจะตก ปานปาสี เขาจะปลูกงามงามบักแตงโมก็ได้ ภูเขาพี่น้องคะ ภูเขา อีสานบ่มีหรอกภูเขา มีแต่ทุ่งนา แล้วก็แห้ง ปีนี้อุบลน้ำ น้ำ น้ำบ่ บ่หลายคือคุปีจ้ะ ก็มีอยู่น้ำห้วยน้ำอันนี้ก็ตกธรรมดา แต่บ่ได้ตกแบบ อ่า หลายแรงจั่งซี้นะจ้ะ ที่จริง เอ่อ อุบล อี อุบลราชธานีตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้ภาคเหนือ อันนี้ขึ้นมาภาคเหนือแล้วเนาะ โอ้ย จังหวัดพิ
ร้านดีใช่ไหม
เพิ่นจังหวัดพิษณุโลกนะพี่น้องค่ะ ขอบคุณ ไผแน่ผู้ใดแน่ ทักทาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ มานั่งรถชมวิวกัน พี พี ซี ปั๊มน้ำมัน พี ที ที อันนี้ก็เฮ็ดใหม่ ก็บ่ได้ว่าเฮ็ดในปีนี้แหละ อุ๊ย อ้อยสวยจังเลยป๊าป๊า อ้อยเขาเจ้างามงาม จะไปทำงาน
รถไฟผู้บอน
เออ
ไม่ใช่ผู้บอนมันอุตรดิตถ์
อันนี้พิษณุโลกอยู่ค่ะ
ใช่อุตรดิตถ์นะอุตรดิตถ์ใช่พิษณุโลก
เออ อันนี้โอบอจากพิษอุตรดิตถ์แล้วเนี่ย โอ้ย ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ นี่ อุตรดิตถ์สี่สิบ หกสิบสี่กิโล เด่นชัยร้อย เท่าไหร่อ่ะ ร้อยกว่า เนี่ยค่ะ เข้าเขตอุตรดิตถ์แล้ว มีแต่ป่าพี่น้อง
สามชั่วโมงห้าสิบหกนาทีครับเชียงใหม่บิ๊กซีดอนจันทน์เชียงใหม่ประมาณสี่ชั่วโมงครับ
ไฟเพิ่งดับหกโมง หกโมงจะเจ็ดโมงแล้วพี่น้อง อ่า นี่น้องนก โอ้ย บ่ได้กินกาแฟ ดินมันงามงามดินเพิ่นเป็นตาปลูกหยังก็งามพี่น้อง ออกดินดำดำ อีสาน อีสาน อีสานเป็นดินทรายแหม อ่า อ้อย โซนนี้จะบ่ค่อยมีบ้านคนพี่น้อง มีแต่ เนี่ยค่ะ มีแต่ไร่ ไร่อ้อย นี่เพิ่นจะขาย โอ๊ย อันดูเจริญจั่งซี้ก็คงราคาแพงพี่น้อง ทางขึ้นเหนือ ไปแพร่ ไปอุตรดิตถ์ ไปชัยนาท ไป ไป โอ๊ย ขายที่ เย อา อืม ไปเชียงใหม่ ไปลำพูน ไป โอ้ ไปหลาย ๆ ทาง ขึ้นไปเหนือนะคะพี่น้องค่ะ ไปพะเยาไปเนี่ย ขึ้นเส้นนี้ละหมดอะค่ะ นี่คือศูนย์กลาง ระหว่างอีสานกรุงเทพนะคะเนาะ พิษณุโลกนี่นะคะ ขึ้นมาเหนือ
พิษณุโลกนี่เหนือใช่ไหม
เหนือค่ะ ไม่ใช่บ้านนางเหนือ in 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 same half ก็ same อีสาน อีสานนี่มาถึงโคราชก็ around half
อืม
halfway this is this is พิษณุโลกนี่ half halfway for อีสาน go to เหนือ half in Bangkok go to เหนือ
อืม
โอ้มีบาทค่อยไปหรอก โอเค ทักตาจะไป จะไปไหนครับ ขึ้นไปเชียงใหม่ค่ะ ให้ชมวิว อยู่ในรถ ชมวิวถนนจ้ะ อากาศดีดีบัง เหมือนฝนจะตกหรืออะไรไม่รู้ <laughs> แต่เมื่อวานนี่ตกอยู่จ้ะตกนิดนึงตกใส่รถนะคะ เอ่อ เลยเขาค้อมาพี่น้องขึ้น เลย เลยเอ่อเพชรบูรณ์มาน่ะค่ะ ตรงนั้นขึ้นเขามามาเขาค้อมาเพชรบูรณ์น่ะพี่น้อง อันหยังก็ภูเขาสะสไลด์เด้จ้ะ โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นหมู่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่มาย้อนหลังให้นำเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจถ้าผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเด้อพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ชีวิตมีดีหลายสไตล์บ่ค่อยได้ส่งงานจ้ะจักอันยากอิหยังบุขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันไลฟ์สดหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ